สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ยามมีนะคะ เรื่องแนะนำดีๆนะคะ ให้ทุกคนที่เป็นผู้หญิงอย่างเรานะคะ อยู่บ้านก็หาเงินได้นะคะ หารายได้พิเศษนะคะ เข้าบ้านได้นะคะง่ายๆเลยค่ะนะคะ วันนี้ยามอยากจะชวนทุกคนนะคะ มาร่วมนะคะทำธุรกิจนะคะใครอยากเป็นนักธุรกิจกันบ้างคะตอนนี้นะคะท่านไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเรียกได้ว่าลงทุนเริ่มต้นแค่0 บาทนะคะ นั่นก็คือการทำ dropship นะคะ dropship เนี่ยนะคะท่านไม่ต้องกักตุนสินค้าหรือซื้อสินค้าแล้วก็เอามาขายนะคะ เหมือนสมัยก่อนๆนั้นคือแบบนั้นคือเรียกว่าล้าหลังแล้วนะคะ ธุรกิจ dropship นะคะ เพียงแค่ท่านเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนกับบริษัทนะคะ หรือที่ตัวแทนหลาย ๆ คนนะคะ ส่งเข้าให้ท่านนะคะ สมัครเข้าลิงก์มาแล้วค่ะ แล้วท่านก็จะนะคะเอาสินค้าที่มีอยู่ในบริษัท dropship นะคะ เอาไปโพสต์ขายในที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Line นะคะ Instagram หรือ TikTok นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เมื่อท่านขายได้นะคะ บริษัทจะดูแลหลังร้านให้เองนะคะท่านไม่ต้องไปส่งสินค้าเองนะคะ และท่านก็ไม่ต้องเสียเวลาเช็คของเช็คสต็อกเองนะคะ บริษัทจะทำการเช็คสินค้าเหล่านี้ให้นะคะ แล้วเรามีหน้าที่อะไรคะ เรามีหน้าที่ขายสินค้านะคะ หรือโพสต์ขายสินค้านะคะ เมื่อท่านขายสินค้าได้นะคะ จะได้กำไร 200-300 บาทต่อชิ้นเลย เพียงเท่านี้ก็ได้กำไรแล้วนะคะ ท่านไม่มีอะไรต้องเสียนะคะ ลองดูเปิดใจดูนะคะ ธุรกิจ dropship ค่ะ แนะนำเลยทุกคน